3 ขั้นตอนที่จะทำให้คุณผู้ชมประสบความสำเร็จในการลงทุนหุ้นได้แบบรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ขั้นตอนหลักเนี่ยมีเพียง 3 ขั้นตอนตามนี้เลยครับผม ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นเทรดเดอร์หรือ VI เรื่องนี้ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้ง 2 แบบครับผม ไปดูกันเลยครับผมว่า 3 ขั้นตอนนั้นมีอะไรแล้วก็ยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าใครเริ่มผิดเนี่ยเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมได้เลยครับสำหรับเฟสที่ 1 ครับผมเริ่มต้นนะครับ เรื่องแรกที่เราต้องเรียนจริงๆนะครับ มันคือเรื่องของการ money management ก็คือการรักษาเงินต้นครับผม เริ่มแรกผมเข้าใจนะครับว่าพี่ๆมือใหม่หรือว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พยายามที่จะเรียนรู้อะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นฐานหุ้นสำหรับพี่ๆ VI หรือว่าจะเป็นเรื่องเทรนด์สำหรับพี่ๆที่เป็นเทรดเดอร์นะครับหลังจากที่เราได้เทรด setup มาแล้วหรือว่าความรู้ในการเทรดมาแล้วเนี่ยเรื่องแรกที่ต้องทำจริงๆนะครับไม่ใช่ไปกดซื้อหุ้น แต่คือการ money management หรือว่าการควบคุมเงินเพื่อเน้นรักษาเงินต้นนะครับผมมีตัวอย่างคร่าวๆมาให้ดูนะครับว่าการรักษาเงินต้นในนิยามเนี่ยมันหมายความว่ายังไงครับผมธรรมชาติของการลงทุนหุ้นครับผมหุ้นเนี่ยมันคือความน่าจะเป็นครับผมอย่างเช่นสำหรับคนที่เทรดใช่ไหมครับผมการเทรดนะครับธรรมชาติของมันคือมันจะมีชนะและแพ้เนี่ยสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆครับผมโอกาสเนี่ยมันประมาณ 50-50 ก็คือถ้าเกิดว่าเราชนะได้ครึ่งนึงเนี่ยมันควรจะกำไรแล้วชนะครึ่งเดียวมันจะกำไรได้ยังไงนะครับคำตอบคือ money management หรือว่าการควบคุมเงินนั่นเองครับผมตัวอย่างเช่นนะครับหากผมมีพอร์ตจำนวนนะครับ 100,000 บาทนะครับการที่คุณผู้ชมเนี่ยจะเข้าซื้อหรือว่าขายแต่ละรอบนะครับควรจะกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์พอร์ตนะครับอย่างเช่นในกรณีนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราอยากไปแบบช้าๆไปแบบสม่ำเสมอแล้วก็มั่นคงนะครับให้ใช้ risk แค่ 0.5% ของพอร์ตหมายความว่าอะไรนะครับหากคุณผู้ชมเนี่ยมีพอร์ตประมาณ 100,000 ใช่ไหมแล้วเราจะซื้อหุ้นประมาณ2ตัวแบบนี้นะครับในการเทรดเข้าออกแต่ละรอบนะครับก็ให้ใช้ stop loss หรือว่าถ้าปิดทางนะครับผมถ้ามันขาดทุนเนี่ยจำกัดวงเงินการขาดทุนไว้ว่าโอเคเทรดหุ้น2ตัวนะให้มันกินไปตัวละ 0.5% ของพอร์ตในกรณีที่แพ้นะครับผมพอร์ตเราก็จะถอยแค่ 1% เพราะว่าเราเทรดแค่2ตัวแต่ถ้าเกิดว่า 1% ของเงิน 100,000 ครับผมมันคือ500ใช่ไหมครับผมแต่ตอนได้กำไรนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเสีย500ตอนได้กำไรเนี่ยต้องได้มากกว่า500ขึ้นไปครับผมอาจจะ700อาจจะ 1,000 แต่ว่าสิ่งที่พอเหมาะหรือว่าระยะที่พอเหมาะเนี่ยก็คือในส่วนของเสีย500ได้ 1,000 ขึ้นไปนะครับก็จะช่วยให้การควบคุมเงินของเราเนี่ยคุ้มค่านะครับก็เรื่องแรกนะครับผมก็คือในส่วนของการรักษาเงินต้นการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เรารักษาเงินต้นได้ดีนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเราแพ้ติดต่อกันเนี่ย10ชุดก็คือชุดละ 1% ใช่ไหมเราเทรดแพ้10ชุดเนี่ยเงินเราจะหายไปแค่ 10% แต่แน่นอนว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่สามารถแพ้ติดต่อกันได้อยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมีตัวที่ชนะพอฝึกไปแบบนี้ครับผมฝึกควบคุมเงินรักษาเงินต้นไว้ได้แล้วเราก็จะไป step ที่2นะครับส่วนใครที่รักษาเงินต้นไม่ได้นะครับแก้ปัญหาเลยนะครับก็คือให้ใช้เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตในการ stop loss ก็คือการตัดขาดทุนเสียแต่ละรอบอ่ะอย่าให้มันเกินแบบ 0.5% หรือว่า 1% ของพอร์ตสำหรับพี่ VI นะครับผมการเสียในแต่ละรอบเนี่ยตามแผนเนี่ยมันไม่ควรเกินสัก 2-3% ของพอร์ตไม่ควรเกินนี้จริงๆนะครับก็เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ระดับโลกหรือว่านักลงทุนส่วนใหญ่ก็ใช้ประมาณนี้กันนะครับลองเอาไปคำนวณดูนะครับก็คือใช้เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตในการ stop loss หรือว่าการควบคุมรักษาเงินต้นนั่นเองครับผมหลังจากที่เรารักษาเงินต้นเสร็จแล้วครับผมไป step ที่2 step ที่2นะครับผมหากเรารักษาเงินต้นได้นะครับมันจะขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอแล้วครับผมว่าเราสามารถทำกำไรแบบสม่ำเสมอได้หรือเปล่านะครับก็ไปดูตัวอย่างกันครับผมว่าการทำกำไรแบบสม่ำเสมอเนี่ยคือยังไงนะครับสมมติว่าเราเทรดไป10ครั้ง20ครั้งในรอบแบบ 2-3 เดือนที่ผ่านมาอะไรแบบนี้ใช่ไหมทุกคนก็พยายามนะครับไปนับ win rate ว่า win rate หรือว่าอัตราการชนะนะครับมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้เนี่ยจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นสมมติว่าเราเทรด20ครั้งนะครับเราเทรด20ครั้งนะครับถ้าเกิดว่าชนะครึ่งนึงก็คือชนะแค่10ครั้งแพ้10ครั้งแบบนี้เนี่ยเงินต้นไม่ควรหายไปเกิน 10% อยู่แล้วนะครับดังนั้นครับผมถ้าเกิดว่าใครยังทำเงินหายอยู่กลับไปแก้ที่ข้อแรกก่อนนะครับหากรักษาเงินต้นได้แล้วเนี่ยเราจะมาเช็คว่า win rate เราเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเทรดไป 20-30 ครั้งแล้วชนะได้ครึ่งหนึ่งแสดงว่าวิธีการหรือว่าท่าเทรดนั้นมันได้ผลอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเปลี่ยนถ้าเกิดว่าเราชอบวิธีนั้นอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนทีนี้ครับผมถ้า win rate ชนะเกิน 50% แล้วผลการเทรดหรือว่าลงทุนเนี่ยเป็นยังไงมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าเราชนะได้ครึ่งหนึ่งนะเราชนะแบบ10รอบแพ้10รอบเน็ตหรือว่าผลกำไรโดยรวมอ่ะ30ออเดอร์20ออเดอร์ของเราเนี่ยมันขาดทุนหรือมันกำไรอย่างเช่นสมมติว่ามันชนะครึ่งนึงแพ้ครึ่งนึงแล้วแบบเรายังเหลือกำไรอยู่อันนั้นคือผ่านเราก็แค่ทำต่อไปเก็บสถิติต่อไปนะครับให้6เดือนหรือว่าจบปีเนี่ยให้มันกำไรถ้าใครสามารถจบปีแล้วทำให้พอร์ตกำไรได้นั่นคือความสม่ำเสมอเนี่ยมาแล้วนะครับหลังจากที่ความสม่ำเสมอมาแล้วนะครับผม step ที่3ครับผมก็จะเป็นการทำให้พอร์ตโตนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่รวมถึงนักเรียนผมด้วยนะครับก็จะติดอยู่ที่ความสม่ำเสมอนะครับบางคนเนี่ยสามารถทำกำไรได้แล้วเดือน2เดือนแต่ก็ต้องวัดระยะเป็น6เดือนหรือว่า1ปีนะครับว่าเขาจะยังบริหารให้มันกำไรได้ไหมถ้าได้ความสม่ำเสมอมาแล้วก็ไป step ที่3กันเลยครับผม step ที่3ครับผมคือการทำให้พอร์ตโตหลังจากที่เรายืนระยะได้แล้วนะครับจากข้อ1กับข้อ2นะครับให้ทำการเพิ่ม risk ครับผมปกติเนี่ยเราจะใช้แค่ประมาณ 0.5% ของพอร์ตสำหรับใครที่พอร์ตใหญ่มากๆครับผม7หลักขึ้นไป 2-3 ล้านขึ้นไปแบบนี้นะครับให้ใช้ 0.25% ของพอร์ตในการ stop loss 1 ครั้งนะครับก็คือแพ้ 1 ครั้งเนี่ยให้พอร์ตหายไปแค่ 0.25% นะครับ เพราะว่าเงินใหญ่ครับผมมันดูแลง่ายกว่าเงินเล็กอยู่แล้วนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราแบบสม่ำเสมอแล้วใช่ไหมครับผม แต่ก่อนเนี่ยใช้ risk แค่ 0.5% ใช่ไหมหรือว่า 1%เต็มที่ รอบนี้ครับผมการทำให้พอร์ตโตนะครับ เราจะใช้ risk เนี่ย 2%ของพอร์ตแล้วนะครับ อย่างเช่น พอร์ตล้านหนึ่งนะครับผม stop loss แต่ละรอบครับผมก็ได้ 20,000 ใช่ไหมก็คือ 2%ของพอร์ต หรือว่าใครที่เริ่มนะครับโอเคมั่นใจในระบบและสม่ำเสมอแล้วนะครับ อาจจะเพิ่มเต็มที่ครับผม 2.5 ถึง 3%ของพอร์ตต่อ 1 รอบนั่นเองนั่นหมายความว่าเราจะเพิ่มความเสี่ยงหลังจากที่เราทำกำไรสม่ำเสมอได้แล้วเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่ที่เจอปัญหากันเนี่ยก็คือเราไม่สามารถทำกำไรได้แบบสม่ำเสมอ เรารักษาเงินต้นไม่ได้ แต่ดันไปเพิ่ม position ซะก่อน ก็คือไปเพิ่มขนาดไม้ขนาดออเดอร์ขนาดการขาดทุนก่อน พอไปเพิ่มขนาดการขาดทุนก่อนเนี่ยมันก็เลยทำให้พอร์ตของใครหลายๆคนครับผมมันติดลบไปแบบ20ติดลบไป15ติดลบไป30แล้วการติดลบไป30เนี่ยมันตามคืนยาก คุณผู้ชมน่าจะเห็นข้อนี้ดีนะครับสำหรับใครที่แบบโดน 30% ไปว่ามันตามคืนยากขนาดไหนนะครับ นี่ก็เป็นทั้ง3เฟสนะครับ เฟสสุดท้ายเนี่ยหลังจากทำกันไปได้สม่ำเสมอแล้ว เราก็เพียงแค่เพิ่ม risk ก็คือ1ออเดอร์เนี่ยให้ใช้เป็น 2-3% ของพอร์ตไปเลยนะครับ แต่ว่าขนาดที่พอเหมาะพอเจาะก็คือประมาณ 1.5-2% เท่านี้ก็กำลังดีนะครับ นี่ก็เป็นทั้ง3 step นะครับในการทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็สำเร็จไวขึ้นนั่นเองครับผม ลองไปเขียนแผนของตัวเองดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกคนครับผม